อันนี้เป็นเสื้อโรงกลึงช่างเก่งชัยนาทนะคะ อันนี้เป็นแบบแขนยาวนะคะ สีขาว ข้างหลังก็จะมีสกรีนด้วยนะคะ ตรงหน้าอกก็จะมีชื่อนะคะ เป็นชื่อช่างเก่งชัยนาท เดี๋ยวเราก็จะแถมสติกเกอร์กับสบู่ไปให้นะคะ สบู่ฟอกตัวนะคะ เป็นสบู่น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็แถมสติกเกอร์กับสบู่ไปให้ ที่ร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ลูกค้าคนไหนสะดวกโอนเงินก็แจ้งมาในแชทได้เลย ลูกค้าคนไหนสะดวกเก็บเงินปลายทางก็แจ้งมาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ
คิวเต็มเลยอะ ตลาดอะ
เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็พร้อมส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งของให้ลูกค้ากัน